โอ้โธ่ สิบุกไปธนาคารเลยบ่ดຽວນີ້?
แม่น.
ປາดเตอ สิขี่รถหยังไปนะ?
ขี่รถจักรนี่แหละ
โอ้ ทีแรกว่าสิขี่รถโดยสารไปบ่?
แม่น.
บัดนี้สิขี่รถจักรกับเบาลี่บ่?
แม่น.
อ๋อ เบาลี่สิซ้อนลาวไปบ่ดຽວນີ້? อ๋อ โดย โดย.
เบาลี่สิพาลาวไป ไปส่ง
ไปส่งอยู่ธนาคารเลยบ่?
ประหยัดงบประมาณ.
โอ้ เจ้ามีเงินเท่าไหร่ว่าสิขี่รถโดยสารไปทีแรกนะ?
50.
ฮะ?
50.
50 พัน.
แม่น.
สองคนนี่เพิ่นเอาผู้ละจักพันอะนะ?
ผู้นี้บ่ได้เอา มันน้อย
น้อยบ่ ຊ່ຳນີ້ນະ ຄືໃຫຍ່ກว่าเจ้าแล้วก็โตก็ได้. สวัสดีพี่น้อง FC ตอนนี้ก็กำลังสิพาสาวแตงอ่อนไปเอาเงินพี่น้องเอ้ย อยู่เซโน หรือว่าไปแล่นเรื่องนี้แหละพี่น้อง พาลาวไป เพราะว่าลาวสิขี่รถอันโดยสารไป ว่าซั่น เห็นเพิ่นนำทางก็เลยฮ้องมาถามรายละเอียดเนาะ เป็นว่าไปพบไปพ้อกับลาวดีกว่า สำบายดีพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง FC ตอนนี้ก็กำลังสิพาสาวแตงอ่อนไปเอาเงินพี่น้องเอ้ย อยู่เซโน หรือว่าไปแล่นเรื่องนี้แหละพี่น้อง พาลาวไป เพราะว่าลาวสิขี่รถอันโดยสารไป ว่าซั่น เห็นเพิ่นนำทางก็เลยฮ้องมาถามรายละเอียดเนาะ เป็นว่าไปพบไปพ้อกับลาวดีกว่า เอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิพาสาวแตงอ่อนไปส่ง สำบายดีสาวแตงอ่อน
สบายดี
เราพอมาฮอดพอดีพี่น้องเอ้ย
แต่เบาลี่สิพาไปส่งอยู่ไสนี่?
เซโน ไปส่งแล้วเห็นลาวอันอยู่แคมทาง ลาวกำลังรอรถขึ้นรถโดยสาร ก็เลยว่าไปส่งเซโน แต่ว่าขามาบ่ได้เอามาได้ สิไปเวียกต่อ ถามลาวว่ามาได้บ่ มาได้อยู่ลาวว่า จะประหยัดเงินย้อนลาวว่า ก็เลยพาไป
สาวแตงอ่อนสิไปหยังสาวแตงอ่อน?
ไปเบิ่งเงินนี่แหละ เพิ่นนัดว่าวันอังคารน่ะ.
ไปได้ใช้ว่าสิซ้อนนำอันลุงแหล่ไป
ว่าสิไป เพิ่นพาไปเกี่ยวข้าว
โอ้
เพิ่นพาไป
เพิ่นบ่พาไป เพิ่นพาไปเกี่ยวข้าว
โอ้ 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 แล้วสิไปสองคนกับลูกบ่?
แม่น.
ว่าแต่สิไปเข้าธนาคารเลย
แม่น.
คือบ่หวีผมซะ หวีผมนึกว่าเจ้าก็ได้ ค้านบ่?
มีอยู่อันเดียว
อ๋อ
มีอยู่ลาวก็ได้เนาะ
แม่น.
หน่อยหนึ่งบ่?
ตามภาษาลาวแหละพี่น้องเอ้ย
แต่น้องอ้อยก็บ่ใส่ส่งยกเจือ
ใส่เปียกซักวันนี้ มาเมื่อบ่ได้ซัก
คือบ่ปาลาวไว้นำมันนั่นว่าแล้วก็คือบ่ปาลาวไว้นำแม่เฒ่า
ไม่ถ่ายใช่
แม่เจ้าแล้ว
ไปเกี่ยวเขา
บ่มีไผอยู่เดี๋ยวนี้อยู่หั่นน่ะ
แม่น มันอยู่น้ำลูกมันยันลุงตีลุงมัน คนยาเนาะ
เราเว้ากันแล้วนะคนหย่ามาแต่เขียเจ้าหันคนหย่า
<laughs>
คือเว้ากับเขา
ก่อนนั้นก็ยัง อยู่ได้ยินกลางบ้านว่าเอาตีนหาเขี่ยหัวลูกเจ้าได้บ่ยามมันได้บ่
เจ้าก็ตีลูกพอแห้งแล้วข่อยก็ได้ยินชาวบ้านเว้าคือกันแหละทางแต่อ่อนเดี๋ยวเจ้าบ่ต้องเว้าดอก อย่าไปเว้ากับลุงกับอันนั้นเขาแห้งชังเจ้าคันเจ้าเว้านะ อยู่ไปกับลูกเจ้านี่เฮ็ดให้หมู่แพงดีกว่าเฮ็ดให้หมู่ซัง ต้องเว้ากับผู้นั้นผู้นี้
เตรียมใบอันนั้นคักแน่แล้วบ่เตรียมไว้แล้วบ่
แม่น
โอ้สิไปเบิ่งวางเคยไปเอาหั่น
แม่น
อ๋อ ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ
แม่น
<coughs> ทำบ่ได้นี่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเงินได้ใช้จ้างรถมาบัดนี้
หาคอเลย
หาขอนำคน
แม่น
โอ้ จากนี้ไปคือสิเติบหนึงแล้วบาทนี่บ่มีเงินเดือนบ่เท่าสุนทรกินละ
แม่น
ถูกแล้วเพิ่น
ลำบากพอสมควรเด้อนี่เนาะ
เขาก็บ่มีกินแล้ว
แม่น
คือสิบ่ได้ซื้อของไปช่วยไปชูหมู่กินแล้วบาน อีตนอยู่ดอกกันทางอีตนกับพี่น้องเนาะคนเฮาต้องดิ้นรนสู้ต่อพี่น้องเอ้ย
สิไป เข้าธนาคารเลยบ่ลงรถแล้วนะ
ว่ายังสิไปเซ็นโครงการอันนะฮะ เจ้าโครงการยัง นางจิตาวาลืมเลย
ถ้าทุกตาเด้เพิ่นบ่มาบ่
พาหญ้า พาหญ้าไปสวรรค์
พาย่าไปสวรรค์
แม่น
ไปหยังน่ะ
ไปยาม ปู่เพิ่นเข้าคุกเลย
โอ้ เจ้าเราสิไปกับลูกเนาะเดี๋ยวนี้ยังบ่เปิดดอกมันยังเช้าอยู่หา7 โมงนึงเนาะเบาดิ
แม่นไปวันนี้สิแล่นไปเซ็นอันนั้นอยู่โครงการอันนั้นอีก
8 โมงไป มันก็8 โมงครึ่ง9 โมงพุ่นก็จะเปิดนะ
8 โมงกับ 9โมงเขาเจ้าเปิดฮะเจ้าไปแต่เช้าโพด
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่จังพาลูกไป
ยัง
เอ้า คือบ่กินข้าวกินน้ำซะก่อน
หามากินหามากินมันก็บ่กินมื้อเช้า
คือบ่ลงโรงเรียนใส่น้องอ้อยนะ
ไปนำ
เพิ่นว่าจะไปนำ
<coughs> จากนี่ไปเฮ็ดได้สิบ่เร่ร่อนแถวทางบ่าวอุริ
เล่ร่อนก็เล่ร่อนแล้วก็จังได้เฮ็ดเนาะ
คันเฮ็ดแบบนี้
เล่ร่อนก็แล้วแต่แล้วนั่นก็ได้มัน
พอเราสุนทรก็ นั่งไห้แล้วแบบ
ตายแล้ว เราก็ตายแล้ว
เราเห็นลูกกับเมียเราเฮ็ดแบบนี้ เราจะทอนบอกเลขก็บ่ถูกเนาะ
บ่ถึกซับซื้อแล้วบ่ถึก
แม่น
น้องอ้อยคือบ่ลงเฮียนน้องอ้อย
เพิ่นจะไปนำบ่ให้ลงก็บ่ลง
โอ้ใบยากแม่ละเด้ฮะ
แต่เก่ามันลง
แม่ก็มีเกิบถืออยู่บ่ฮะ
นี่
บ่เราว่าบ่ได้ถือเกิบก็เห็นตีนเปล่าหั่นน่ะ พี่น้อง
นั่งเนาะ
ถอดนั่ง ว้าโธ่ จั่งใดก็เป็นแนวนั้นว่านะ ความสมมุติเลยมื้อวันค้านไปในมื้ออื่นไปบ่ได้บ่จังอยากไปแต่มื้อนี้
เพิ่นนั่นว่าให้ไปมื้อนี้เลยไปมื้อนี้
ก็ต้องบ่ผิดนัดเพิ่นได
อย่าเพิ่น
โอ้
ว่าตัวเพิ่น คันได้บ่ได้ก็ฮู้มื้อนี้แหละให้เพิ่นเว้าคันได้บ่ได้ก็
จะช้อนมานำเบาลิบ่
แม่น
มาฮอดนี่
แม่น
เออ พัดแต่สาธงอนคือโหดแท้ ฮะ คาดว่าสิได้จักล้านบัดนี้
เงินเดือนมีแต่2.5 ล้านแต่เก่าได้
แต่เก่าฮะ
แม่น
บัดนี้จักสิฮอดบ่เนาะ
จัก
เราตายแล้วเด้
มันตายจักสิฮอดจะบ่ฮอด
จักสิได้หรือบ่ได้หั่นนะความจริงแล้วก็ได้สิเว้าเพียงแต่จักสิฮอดหรือบ่ฮอด
แม่น แม่น เพิ่นสิไปเบิ่งบัดนี้
ต้องบุกไปถึงที่เนาะ
แม่น
แล้วเจ้าสิถามเรื่องเงินค่าอันสวัสดิการพ่อเฒ่าเลยบ่
แม่น
อ๋อ
แผนกเดียวบ่
แม่นเพิ่นว่าถามเบิ่งเพิ่นก่อนเพิ่น
มันก็สิส่งอยู่บ่สาวแตงอ่อนไปแล่นผู้เดียว ลูกแก้วได้เพิ่นค้าเวียกบ่เจ้าไปหาเพิ่นแล้ว
คาเวียกจะเพิ่นแล่นไปใช้กับเมียเพิ่น
อ๋อเพิ่นก็ยากพอสมควรลูกเพิ่นก็อัน
แม่น
คือได้ข่าวอันนั้นอยู่เนาะเว้าดิ เพิ่นก็บ่มีเวลาคือกัน
แม่น
การแล่นนี่มันต้องได้ใช้ค่าน้ำเมือกน้ำมันค่าเงินคำกำแก้วเด้สิไปสิแล่นนำอยู่คุมื้อก็บ่ได้
แม่น
ลาวก็ได้
แนวใดเล็กๆน้อยๆก็เฮาก็ต้องไปเองบ้างหั้นแหละสิไปว่าอาศัยแต่เพิ่นหลายเพิ่นสิเอาเงินมาได้ใช้ซื้อน้ำมันรถ
แม่น
เวียกเพิ่นเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเด้อันนี้ก็ได้
แม่น
อีหยังก็เอิ้นหาแต่เพิ่นก็ตายแล้วเพิ่น
เจ้าก็เคยไปปรึกษากับพ่อบ้านอยู่เฮือนเพิ่นจักเทื่ออยู่บ่
ศึกษาอยู่
เจ้าบ่ไปปรึกษาหรือแม่เจ้า
เทิงแม่เทิงหยังว่าไปศึกษาว่าไปเบิ่งมื้อนี้
ຂ້ອຍເວົ້າຊື່ໆລະ ເວົ້າตามตรง ຂ້ອຍເບິ່ງການແຕ່ງຕົວນີ້ ຂ້ອຍຢ້ານເຂົາບໍ່ວ່າໄປແລ່ນວຽກຊ້ຳເຈົ້ານະ ສາວแตงอ่อนເລີຍ.
ว่าดอกว่าบ่ว่าก็เนาะเฮามีเอกสารเนาะ
แม่น
แล่นแต่เอกสารนั่นแหล้ว
แม่นเคยเป่าอยู่นำเราก็เขาก็เห็นอยู่
แม่น แล่นแต่เอกสารนั่นแหละ
เพิ่นว่าเอาใบเคลียร์ใบหยังของเรามาเด้อว่ะ
เพิ่นบอกฮะ
แม่น
มื้อนั้นเจ้าไปกับครั้งล่าสุดเจ้าไปกับไผซะ
นางตุ๊กตา
อ๋อ
เพิ่นเซ็นใบนั่นก็อยู่ในห้องการ เพิ่นว่า บางครั้งแล้วมาใหม่ว่ะ ใบนั้นเพิ่นเอาไว้เพิ่น
ครั้งล่าสุดน่ะเนาะ
แม่น
โอ้โธ่ ปะทูเบาเลยซื้อในกระตารถสิเฮ็ดจังไดบาดน่ะ
จักแล้วบ่ลิบ่จัก
ไปพากแซ่ตู้เพิ่นไว้วางเพิ่นขาย แล้วก็
เออผ่าดอกหิวไปแล้วแหละ
วางเจ้าซื้อน่ะเนาะขามาก็ให้สาวแตงอ่อนเอา หรือเพิ่นสิให้บ่ บาดนี่
พาลูกไปก็พาลูกหากินข้าวก่อนเด้อ
แม่น
ก่อนเข้าห้องการอีหยังก็ได้
แม่น
หิวข้าวตายเด้
ซั่นละซื้อขนมพวงกิน
แม่น
เอาได้อันนั้น คือหันหลังใส่กล้องแบบนี้ลูกสาวก็ได้ โตใหญ่ก็แม่ล่ะก็ตนโต ยังแอบแม่อยู่ บ่ได้แล้วแบบนี้ บ่อยู่โรงเรียนไปยากแม่ซื่อๆหรือเพิ่นให้เอาลูกไปยืนยันนำบ่
เพิ่นว่า เพิ่นจะไปนำ
จะไปนำซื่อๆเนาะ
แม่น
โอ้โธ่บาดนะ ใบนั้นเตรียมอยู่ใส่ถุงเรียบร้อยเบิดคู่อันแล้ว
ใบห้อยถุงอยู่ถุงบ่
โอ้อยู่ถุงห้อยอยู่แถวรถพุ้น
ห้อยในรถเข้ารถ แม่น
รถไถเร่งจำผ่านเนาะเสียงดัง
แม่นแม่น
<laughs> ใครแน่ละบ่ว่าบ่สำบายวานนี่
บ่ใครปานใด
ครับพอไปได้เนาะ
แม่น
โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่แหละสาวแตงอ่อนเลยการบ่มีพ่อเฒ่าสุนทรก็เริ่มยากขึ้นไปนับมื้อ ตอนมีชีวิตอยู่ละให้แต่กัน
แม่น
ถูกแล้วเจ้าบาดนี้
โธ่ แม่เฒ่าก็ฮู้อยู่บ่แม่เจ้านะว่าเจ้าไปมานี่
ฮู้
ได้บอกเพิ่นแล้ว
แม่น
แล้วว่าลอยไปแซะๆซ้ำๆไปบ่บอกไผบ่ได้ใด คือไปบุญช่วงเฮือ
จำมโนก็ของเรา เอาของเราไป
เออ ลาวหาให้บ่
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าให้อาจำมโนมาพร้อม
เจ้าต้องเฮ็ดเต็มที่
แม่น
หาวิธีเอา แล้วก็ถามเพิ่นนำ คันเพิ่นว่าบ่ได้ บ่ทันได้ แล้วก็ถามเพิ่นว่าต้องดำเนินการแบบใด เจ้าก็จับจดจำเอา
แม่น
เด้อ
แม่พ่อนั่นเด้ พ่อเอื้อตีนั่นยังไปเอาวันนี่
พ่อเอื้อตีนะ
แม่น
ก็ยังว่าเราก็ยังบ่ตายอะนะ
เรายังมีอยู่เนาะ
ถามเบิ่ง คันได้บ่ได้ก็ให้เพิ่นบอกมื้อนี้แหละ
คนเป็นทหารบำนาญต้องได้เนาะ
แม่น
เอา
ปกตินะ เจ้าสิได้เงิน 50% ของเงินเดือน
แม่น
สามได้เงินสวัสดิการบ่
แม่น FC เล่าสู่ฟัง แต่ว่าจักสิได้หรือบ่ได้นะ อีกเรื่อง อยู่ที่ว่าเฮาแล่นบ่ได้ หลักฐานน่ะมันชัดเจนอยู่บ่ ในเมื่อเจ้าบ่ได้แม่นเมียพ่อเฒ่าสุนทรอย่างเต็มร้อยเด้ เราต้องเว้ากันตามความเป็นจริง อันนี้ก็ได้
แม่น
คันเมียอย่างร้อยนี่มันต้องมีทะเบียนสมรส มีใบน้ำตาลจากพ่อบ้าน อันนี้เจ้าได้ตั้งแต่คำยืนยันจากพ่อบ้าน จากชาวบ้าน ว่าพ่อเฒ่านี่เป็นผัวเจ้า แม่นบ่
แม่น
มันละบ่หนักแน่นปานใดเนาะ
มันบ่คือแล้ว เฮามีใบน้ำตาล เอกสาร แม่น ทุกเจือ เฮ็ดตามฮีตตามคอง
โอ้ย หันหลังใส่กล้อง จักเข้าไปนั่งนำเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
อย่าแล้ว อย่าแล้ว
น้องอ้อยนะ
คนเฮามันก็ต้องแบบนี้แหละ สุดท้ายก็มันสิเหลือแต่เจ้า บ่ต้องคิดก็ได้ว่าอันพี่น้องนะ พี่น้องนะเขาเบิ่งอยู่ แต่ว่าเขาสิเบิ่งกว่าตัวเองก็บ่ได้ เขาก็ เจ้าก็มีอัน ปกติเจ้าก็มีครอบครัวเจ้า แต่ว่าครอบครัวเจ้านะมันบ่เต็มร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ เหลือตั้งแต่อันสองคน มันบ่เป็นครอบครัวแล้ว
แม่น
แต่ว่าคันเจ้าสิคิดว่าอยากอาศัยพี่น้องเจ้าตลอดนะบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวเขา ชีวิตเขา
แม่น
อันนั้นก็ได้ คันเฮาสิคิดว่า เพิ่นบ่เบิ่งบ่แยง มันก็เบิ่งบ่เว้าบ่ได้ อันนั้นก็ได้ คันเฮาสิคิดว่าเพิ่นบ่เบิ่งบ่แยงนะ เฮาเว้าบ่ได้
แม่น
เพราะว่าเขาก็มีครอบครัวเขาเอง แล้วเฮาก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดของเฮาเอง ชีวิตนะมันเป็นแบบนั้น สิโทษนั่นนี่บ่ได้
แม่น
ในเมื่อมันเป็นมาเลยเด้ ผัวก็ตายปะแหละ ຖ້າຄັນເງິນເດືອນ ຄັນເງິນອັນສະຫວັດດີການອອກ ມີແຕ່ແຈກຜົວ ໄດ້ຊິຫາຜົວໃໝ່ໃຫ້ແລ້ວບາດນີ້.
ຫາເອົາພໍ່ເຖົ້າພາຍບໍ່?
ບໍ່ເອົາດອກ ພໍ່ເຖົ້າ ພາຍເນາະ.
ບໍ່ວ່າ ດອກເນາະ.
ແມ່ນ
<laughs> ຄັນວ່າເພິ່ນພໍ່ເຖົ້າພາຍແລ້ວຍິ້ມໂລດບໍ່?
ເຈົ້າມັກພໍ່ເຖົ້າພາຍເດ້ນີ້ ນ້ອງເອີຍ. ເອົາແລ້ວ
ເອົາແລ້ວບາດນີ້ ຄືເປັນແນວນັ້ນນະ. ເອົາບໍ່ນ້ອງອ້ອຍ ພໍ່ເຖົ້າພາຍເປັນພໍ່ອີກ.
ຊິເວົ້າຕັ້ງແຕ່ນັ້ນ ເຖົ້າພາຍກໍຈັກລາວຊິເອົາສາວແຕງອ່ອນຫຼືບໍ່ແລ້ວ ເຖົ້າພາຍແລ້ວກໍຫຼໍ່ເນາະ.
<laughs> ຫຼໍ່ບໍ່ພໍ່ເຖົ້າພາຍ?
ຈັກແລ້ວ
ຍັງເຄີຍເຫັນ ຍັງເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ໜັກໜ່ວງໜັກໃຈພໍສົມຄວນເດ້ນີ້ເນາະ ເບົາດິ.
ໜັກໃຈກໍໜັກໃຈແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງໄດ້ເຮັດແຫຼະ ຊີວິດມັນຊ່ຳນີ້ ເກີດມາຊ່ຳນີ້. ນາງອ້ອຍບໍ່ລຶ້ງໝົດຂ້ອຍ ທີ່ຈິງ ພໍ່ເຖົ້າບອກວ່າເບິ່ງນາງອ້ອຍຊ່ອຍແດ່ເດີ ແລ້ວລາວຕາຍ ແຕ່ວ່ານາງອ້ອຍມັນບໍ່ລຶ້ງຂ້ອຍເດ້.
ແມ່ນ
ຫັນຫຼັງ
ລຶ້ງບ່າວຈ່ອຍ.
ຫັນຫຼັງໃສ່ເສີຍຕິ.
ລາວລຶ້ງຢູ່ ລຶ້ງບ່າວຈ່ອຍ. ເຂົ້າໃຈຄວາມໝາຍລາວຄືກັນ. ລຳບາກແລ້ວ ນາງແຕງອ່ອນເຈົ້າ. ຄົນເຮົາມັນເກີດມາຊ່ຳນີ້ ໃຜເຄີຍຫັນຫຼັງໃສ່ກ້ອງ ໃຜທີ່ອີ່ຕົນເຈົ້າ. ເອົາແລ້ວ.
ເຫັນຫຍັງ ບໍ່ໝົດເດີ.
ຖືກ້ອງໄວ້ກ່ອນ.
ໃຫ້ນ້ອງອ້ອຍອອກກ້ອງກ່ອນເນາະ.
ບອກໃຫ້ລາວອອກຈາກກ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າລາວເວົ້າ ລາວປິ່ນຫຼັງໃສ່ກ້ອງ ມັນບໍ່ງາມແລ້ວ FC ຊິຮ້າຍຫົວ. ເວົ້າອີ່ຫຼີໄດ໋ອັນນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ເວົ້າອີ່ຫຼີນີ້ ເວົ້າຄວາມຈິງໂລດສູ່ຟັງ.
ໂຍ ກໍຈິງລະ ໃຫຍ່ລະ ຄົນ 10 ປີລະ ຮູ້ຄວາມລະ.
ໃຫຍ່ແລ້ວ ຕ້ອງນັ້ນ ອັນນີ້ແຫຼະ ເຂີນຊ່ຳ ເຂີນ ຊີວິດຂອງ
ເຈົ້າບອກນະເດີ ເວລາຢູ່ສອງຄົນນະ ລູກສາວເຈົ້ານະ ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ເຮັດແບບນີ້.
ບອກແລ້ວແນ່ ລາວເປັນຄົນນັ້ນ ເວລາລາວໄປເຮັດນັ້ນນີ້ກໍໃຫ້ລາວລະວັງ ລາວກໍເປັນຈົນໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວ ລາວກໍຈົນບໍ່ແມ່ນເດັກນ້ອຍແລ້ວໄດ໋ນັ້ນນະ.
ເດັກນ້ອຍນັ້ນແຫຼະ ຄົນ 11 ປີ 12 ປີລະ ມັນກໍບໍ່ນ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊີວິດຂອງຄົນ
ມາເຮັດແບບນັ້ນກໍບໍ່ເປັນແລ້ວ.
ບໍ່ຈັກຊິເອົາແນວໃດຕໍ່ເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ວ່າຄັນເຈົ້າໄປອັນນັ້ນມື້ອື່ນແລ້ວ ເຈົ້າຕ້ອງໄປກ່ຽວເຂົ້າຮັບຈ້າງມາໄວ້ຊື້ເຂົ້າເລັກໆນ້ອຍໆ
ອີກຢ່າງ ເວົ້າເລີຍ
ແມ່ນ.
ຜູ້ຊ່ອຍກໍບໍ່ຈັກແນວຊິຊ່ອຍໄດ້ ຜູ້ເບິ່ງກໍໄດ້ເນາະ ຊິຊ່ອຍວິທີໃດເພິ່ນຊິວ່າແຫຼະ.
มีแต่สาธุภาวนาให้ได้เงินผู้เฒ่าสุนทรไวๆล่ะ ให้ได้เงินมาเฮ็ดบุญนำผู้เฒ่าไวๆ
แม่น
คือข่อยเว้าว่านี่แหล้วคันตัวเองเป็นตัวเองไปทำงานหาเงินก็พอได้อายุซ้ำนี่ล้างถ้วยล้างบ่วง
แม่น
แล้ว FC เม่นมาว่าล้างแล้วเด้ว่าบ่โอลิจนได้จ้างมาล้างถ้วยตัวเองก็ได้
บาดนี้เจ้าเก็บคือยังคือยังไงเด้อ
แม่น
บาดมันแดดเด้อ
โดย
สิไปล้างถ้วยผู้อื่น
เกิดหัวขวัญไหมบ่บอส
ฮะ
ที่ด่าหัวเจ้าได้
ได้เนี่ยนะ
หัวขวัญ
หัวควันแพ้นะ
หัวขวัญตั้งแต่อ่อนเลย
บ่ได้หัวขวัญเว้าหัว FC เม่น
ชีวิตของเฮามันบ่คือกันเด้เกิดมา ผู้หนึ่งเต็มผู้หนึ่งบ่เต็มทรัพยากร
แม่น
บางคนก็หั่งบางคนก็รวยบางคนก็สมองบ่ปกติก็มีชีวิตของคนเกิดมาแล้วล้วนแล้วแต่ต่างสิบ่คือกันทั้งนั้น
แม่น
คือนางแตงอ่อนแล้วก็ ช้ำล้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วไปนี่แหละ
ซ้ำ คนเฮาก็ซ้ำไผซ้ำมันละเนาะน้องอ้อยก็ซ้ำนั้นละลาวก็ได้หันหลังใส่กล้องเวลาถ่ายก็ได้
แม่น
เอาให้เราเนี่ยเราคนบ่ร้อยพี่น้องเอ้ยร้อยเราคนบ่ร้อยบ่เต็มแล้วแล้วอายชุมเฮาพออายชุมเฮาแล้วมันสิเบิ่งบ่งามก็เลยบอกให้เราออกจากกล้องก่อน FC แล้วเบิ่งบ่งามเนาะชุมเฮาก็เบิ่งบ่ได้ก็ได้แล้วชุมเฮาเคยเห็นตลอดเด้
แม่น
พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าให้เจ้าพยายามบอกเรานำเด้อ
เวลาอ้ายมาเนาะ
โดย โดย
ก็ให้ต้อนรับเว้านำจับเจือสิเราอย่าอายเพิ่นล่ะ เวลาเจ้าอยู่สองคนก็บอกล่ะ
โดย
เราจะขึ้นไปได้สาวแตงอ่อน ไปจะกินข้าวกับหยังมื้อนี้สมมุติไปนะเงิน50,000นะ
คิดจะทำมากินเพื่อนอยู่แล้วมันบ่มี
ได้เงินมาได้ใช้50,000
เอาเงินนำไม่เท่า
เอาเงินไม่เท่าเอาไปเกี่ยวข้าวได้แล้วมาแล้วแล้วรับเอาไม่ให้ไม่เท่าเลย
ไป
เอาเงินไม่เท่าเราไปจ้างรถ
เด็บผักเบาดิเอาเล็บตะเล็บมาในเบาดิ
บ่มีเสียเรา ให้ยายพวกไปละวานนี่ให้ยายกระเล็บยาม่องก็ให้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยแกล้งจ่องไปเลยถ่ายรูปบ่
ครูบา <laughs> เพิ่นไปทางใดครูบา
ไปเรียน
อ๋อ
ครูบาเพิ่นไปเรียนพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ต้องดำเนินต่อ
แม่น
ชาวอ่อนตาเอ้ยบาดนี้นะต้องดำเนินต่อไปนี่กำลัง 8 โมงนี่ก็จะเปิดนะแล้วเบาหรือเก็บเขา
แม่น
ธนาคารก็เปิด 8:30 เนาะเบาดิ
แม่น
9 โมง 10 โมงไปแล้วຈັ່ງໄດ້ເຂົ້າธนาคารเพื่อเอาเอกสารไปเซ็นเจ้า
แม่น
แม่นบ่
แม่น
เอกสารไปเซ็น เจ้าฮู้ละบ่อนเซ็นเนาะ
รู้แล้ว
แล้วฉลาดได้บ่บ่เด้ย
เรา กว่าคนทั่วไปอยู่แล้วสาวแตงอ่อน คนบ่ธรรมดา เพียงแต่เรา
เรา
อัน เป็นแบบนี้ซื่อๆ
ชีวิตของไผของมันพี่น้อง
จักหน่อยจึงพาเราไปเนาะ เว้า
แม่น
ลิสิอัดชามเลยบ่
อาชามไว้แล้วเราอยากตกบ่หันก็ได้
เป็นหยังนะ
ลูกแล้วหานั่งบ่เป็นนั่ง
ตีงอยู่หั่นเด้
เออ จนสิล้มรถข่อยขี่มาเขาเดียว
<laughs>
จะไปขี่แบบใดพี่น้องเอ้ย
เราบ่เคยซ้อนรถจักรนำคนบ่
เคยอยู่ไปใน
แม่น
ไปนำน้องตุ๊กตามันก็ไป
เราย่านข่อยนะดำเบิง
ลองโทรเอาบ่จ้อยเนาะ
แม่นให้บ่จ่อยพาไปไปนี่ พี่น้องเอ้ย ชีวิตมีส่ำนี้ ต้องลุยต่อไป
อ่ะบ่บอสก็สิได้จบคลิปเลยสินะเว้าลิอันจักหน่อยพาเราไปได้แต่เฮาก็ได้
แม่น
ไปส่งไว้แล้วแต่เฮาสิไปทางใดนี่
ไปทางใดเบาลี่สิไปทัก35ได้เบาลี่สิไปมีเวียกทางนั้น เบาลี่กลายไปเลยบ่ได้ท่าเอาได้นางแตงอ่อนนะให้เรามาโดนโดยสารได้ข่อยเว้าแต่แรกได้นางแตงอ่อนเอ้ย
แม่น แม่น
เด้อ
แต่เราสิไปแล้วยังสิขี่รถโดยสารอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แม่น เราเคยย่างไปอยู่ พี่น้องเอ้ย
อ๋อเคยย่างไปชิโน่บ่
แม่น
อันนี้ก็บ่แม่นให้ได้พี่น้องเนาะเฮาไปส่งแล้วเฮาเพราะว่าเฮาถามเราแต่แรกแล้วว่าเฮาไปส่ง
คำไปแล้วประมาณจักโมงสาวๆแตงอ่อน
กำหนดบ่ได้ได้บ่บอด
ยังอะ กำหนดบ่ได้เช่นนั้นเช่นนี้แต่เก่าไปยื่นเอา
โอ้คันแล้วไว้ ค่อยพามาก็ได้คันแล้วไว คันบ่แล้วไว้ค่อยก็บ่ไปเรียกทางอื่นคือกัน
แม่น
ชีวิตของเราเนาะตาอีตนอีหลี
แม่น เช่นนั้นเช่นนี้
เช่นนั้นเช่นนี้
แม่น
ใช้เบอร์โทรศัพท์เจ้านะ
คนบ่มีเพจว่าบอกแล้วนะเจ้านะคนบ่มีเพจสิดอก
ฮะ มีบ่เบอร์โทรศัพท์
มี
วัดใดอะนะ
ไผสิแจกค่านี่
ฮะ บ่ยันคนโทรจีบแล้วบ่
เดี๋ยวคนโทรให้ ไปแจกเบอร์ตัวที่พี่น้องเนาะเราบ่แม่นยูทูบเบอร์
แม่น
<laughs> ว่าสาวแตงอ่อน
คนบ่โทรจีบดอก
อ่ะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องบอกว่าจะได้จบคลิปลงเพราะว่าเริ่มสายเติมแล้วจะได้พาเราไปซิโนก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เพิ่นเซ็นหยังแล้วก็ทางบ่วัดสิได้ หวนกลับมาส่ง เราก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวลิ สิไปอัน สิไป หลัก35เพิ่นว่าทางบ่วัดก็สิได้หวนขึ้นมาทางนี้เลยพาเพิ่นมา ส่งก็ได้พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้อง สบายดี